Point Blank อัปเดตแผนที่ใหม่ Under Two โรงงานลับใต้ดินไปยิงถล่มกันได้แล้ววันนี้ King of Gun เตรียมอัปเดตคลังแสงครั้งใหญ่ของแรงเพียบ เอส ดี Gundam ร่วมทายผลการแข่งศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่าง ดี เค ลุ้นรับของรางวัลมากมาย Queen Base จัดกิจกรรมบอสยักษ์ขาโหดถล่มเมือง drop rare item เกลื่อนกลาดแล้ววันนี้ ชวนเพื่อนมาคลิกไลค์แฟนเพจ เค โอ เอส ครบแสน แจกหินกล่องสุ่มหินอลลอย เอาไปตีบวกกันให้หนำใจ ก้าวยินออนไลน์ เปิดจำหน่ายแล้วอาวุธแฟชั่น กระบี่เลือด กับสุดยอดเคล็ดวิชาศีรษะเหล็ก จอมยุทธห้ามพลาด